ขามานี่ครับ มาขอชมรถนี่ ในโกดัง
อ๋อ X1 มันต้องตัวนึงนะเป็นของไอ้ตัวนี้
อ๋อไม่ให้ตัวนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวคนละตัวคนละ
อ๋อ
X1 X1 ของไอ้ตัวเนี้ยตัวที่ เหนือจากเซอร์ไปนะ
อ๋อ มันจะเป็น ZX ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็น ZX
X1 นั่นนะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่แต่ผมเรียก
จะเป็น ZX
X1 ไง
ใช่ใช่
ตัวนั้นน่ะดีเลยนะตัวนั้นโอ้
อ๋อ
RG เยอะหลายตัวเลย
<laughs> ใช่ รถ
แต่ตัวนี้เนี่ยสองตัวเนี้ยราคาพอได้อยู่อะ ครบครบสวย
<laughs> นั่นก็เดิมของพ่อตา
สวย
นะครับ ของพ่อตาเดิมๆไม่ได้ขี่นั่นก็วิเตอร์
สวยเลยเนี่ย
นั่นก็ปั้นยังไม่เสร็จเลย งานปั้นทั้งนั้นเลย อันนี้ก็
แล้วแซดนี่ปล่อย12อะ
<laughs> เดี๋ยวยังไม่ได้ขี่เลยพี่ดิ
<laughs> โอ้โห
ไม่ได้ขี่เลย อันนี้ก็แกมมา แกมมา
นู่นอาจจะรวดทางเรียบนะ RG แกมมาสองตัวเลย
ใช่ครับ แกมมาสองคัน
แต่ตัวนู้นจะสภาพสวยกว่า
ใช่
ตัวนู้นจะสวยกว่า
อันนั้นซื้อตำรวจมา
นะ
ใช่ครับ
โอ้โหสวยด้วย
ซื้อตำรวจมารถตำรวจเดิมๆเลยครับ
สวยสวย
ไม่ได้แต่ก่อนมันก็ติดทุกคันเลยพี่ พอทำเสร็จแล้วก็จอดเหมือนเดิม
อ๋อแต่สวยแต่สวย
จอด ใช่
แต่เซอร์นี่สวยเลยเนี่ย
เซอร์เดิมๆเลยพี่ อันนี้เดิมของพ่อตาครบ
อยู่ครบครบเลยอะกระเป๋าก็เปิดอยู่ครบหมดเลย
กระเป๋าอยู่ครบ
ใช่ใส่กระจกนี่หล่อเหมือนเดิมจกแต่งหน่อยๆโอ้โหโบ๊ะเลย
แต่ก่อนมันก็ติดขี่ไม่ได้ขี่ไม่มีเวลาขี่เลย
ไม่มีหลายคันมาก
เนาะ
มันอยู่แค่ข้างหน้าก็ไม่มีเวลาขี่แล้วพี่ แค่ข้างหน้าก็ติดทุกวันนี้ไม่มีขี่เลย
โอ้โห
ข้างบ้านอีกนะหลังบ้านอีก ไม่รู้จะขี่คันไหนอ่ะ